พ่อแม่ลำเอียง นายบุญกับนางมา สองสามีภรรยาที่มีอาชีพเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายหมูที่ใหญ่ที่สุดในตลาดสดของหมู่บ้านน้ำใส ด้วยเพราะประกอบอาชีพมาตั้งแต่เป็นหนุ่มเป็นสาว จึงทำให้มีลูกค้าประจำมากมาย ในแต่ละวันก็จะมีเนื้อหมูขายออกไปเป็นจำนวนมาก ทั้งสองมีลูกชาย3 คน อยู่ในวัยที่ไล่เลี่ยกัน แต่เพราะเหตุผลอันใดไม่แน่ชัด จึงทำให้สองสามีภรรยารักลูกชายคนโตมากกว่า หรืออาจจะเป็นเพราะลูกชายคนโตโตมาในตอนที่ยากลำบาก ได้กินแต่ของที่เขาขายถูกๆในยามที่ตลาดวาย เมื่อร่ำรวยมากขึ้น นายบุญกับนางมา จึงค่อนข้างประเคนของดีๆให้แก่โทนลูกชายคนโตมากกว่า มันจึงทำให้โทนกลายเป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง และชอบเอาเปรียบน้องชายทั้งสองอยู่เสมอ ทุกวันเช้ามืดจะมีการฆ่าหมูจำนวนมาก เพื่อเอาไปส่งให้ลูกค้าประจำ และก็ขายที่แผงร้านในตลาด ก็คงมีแต่แทนกับไทยเท่านั้น ที่จะมาช่วยนายบุญและคนงานในโรงงาน ส่วนนายโทนลูกชายคนโต ก็เอาแต่นอน เพราะตอนกลางคืน โทนจะขับรถเครื่องส่งเสียงดังที่น่ารำคาญให้แก่ชาวบ้านแทน พ่อครับ พรุ่งนี้ผมต้องไปช่วยงานที่บ้านของมาลี ผมไม่มาที่นี่นะครับ แทนบอกกับคนเป็นพ่อ เพราะเขากับมาลีกำลังคบหากันอยู่ และพรุ่งนี้น้องชายของมาลีก็จะบวชเป็นเณร เขาจึงต้องการไปช่วยงานที่บ้านของเธอ เพราะเธออาศัยอยู่แค่กับแม่และน้องชายเท่านั้น ส่วนคนเป็นพ่อได้ลาโลกนี้ไปหลายปีแล้ว อ้าว พรุ่งนี้ข้าก็ขาดคนนะสิ พ่อก็บอกพี่โทนสิครับ แทนเสนอ แต่กลับทำให้พ่อทำหน้าบึ้งแทน เจ้าโทนเคยตื่นเช้ามืดด้วยเหรอ พ่อก็ปลุกพี่เขาสิครับ ไทยว่า ปลุกได้ไง เขากำลังหลับสบาย ไม่รู้ละ พรุ่งนี้ถ้าจะไปที่อื่น ก็ต้องมาช่วยงานที่นี่ก่อน ครอบครัวต้องมาก่อนสิไอ้แทน ทั้งแทนและไทยจึงมองหน้ากัน ด้วยความรู้สึกที่ยากแก่การที่จะเอ่ยออกมาตรงๆ ทั้งสองก็มีความรู้สึกเดียวกัน ที่น้อยใจพ่อแม่ตลอดเวลา ตั้งแต่จำความได้ ก็มีแต่โทนเท่านั้น ที่พ่อแม่ใส่ใจ ส่วนพวกตนก็เป็นแค่เด็กอาศัยท้องแม่มาเกิดเท่านั้น แม่ของพวกเขามักจะบอกกับเพื่อนบ้านว่า ตอนที่ฉันตั้งท้องเจ้าโทนนะ ฉันฝันว่ามีดวงดาวสุกสกาวลอยมาอยู่ในมือของฉัน หูย พูดแล้วขนลุกไม่เคยหาย แต่พอถึงเรื่องของแทนกับไทย นางมาก็เล่าเสียงน่าเบื่อแทน โอ้ย เจ้าสองหน่อนั่น ฉันแพ้ท้องหนักมาก ไปขายหมูในตลาดไม่ได้ตั้ง4 เดือนแน่ ตอนท้องก็ฝันร้ายตลอด ฮ่า คงเหตุนี้ที่พ่อแม่ลำเอียงถึงขนาดนี้ ไม่ว่าโทนจะเอ่ยปากขออะไรจากพ่อแม่ มีน้อยนักที่จะไม่สมหวัง ต่างจากแทนกับไทย ขออะไรไป พวกท่านก็เอาแต่ทำเป็นไม่ได้ยิน จนทั้งสองอยากหนีไปอยู่ที่อื่นเสียให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย พ่อครับ ผมต้องใช้เงินอีกแล้วครับ รถเบาะผมมันมีรอยแมวข่วนน่ะ ดูสิครับพ่อ ไม่เห็นจะยากเลย เอาเงินนี่ไปให้ช่างเขาเปลี่ยนนะลูกพ่อ <laughs> ดูเอาสิพี่ แค่รอยแมวข่วนนิดหน่อย พี่โทนก็ขอเงินพ่ออีกแล้ว แต่พวกเราสิ ขออะไรกับพ่อไม่เคยได้เลย ไทยพูดกับแทนอย่างน้อยใจ ทำให้แทนต้องปลอบน้อง ทั้งที่ตัวเองไม่ได้แตกต่างอะไรไปจากน้องชายคนเล็กเลย เอาน่า เดี๋ยวสิ้นเดือนก็ได้ค่าแรงแล้ว ถ้าเหลือจากค่าที่พี่ช่วยงานมาลีจัดงานเลี้ยงให้น้องชายเขา พี่จะให้แกเองนะไทย แกจะได้รวบรวมไปซื้อรถเครื่องขี่กับเขาบ้าง แทนสงสารน้องมาก เพราะน้องไม่เคยมีอะไรอย่างที่คนอื่นมีกันเลย ส่วนมากแล้ว แทนมักจะได้ยินว่า พ่อแม่จะรักลูกคนเล็กมากกว่า แต่ครอบครัวของเขาผิดแผกไปจากครอบครัวอื่น ที่พ่อแม่รักลูกคนโตมากกว่า ไม่เอาหรอกพี่แทน พี่เองก็กำลังเก็บเงินไปสู่ขอพี่มาลี พี่เองก็ลำบากเหมือนกันแหละ ผมจะเก็บเงินเองครับพี่แทน สองพี่น้องต่างยิ้มให้กัน ด้วยความรู้สึกที่คล้ายคลึงกัน ที่พ่อแม่ไม่เคยมาสนใจใยดีอะไรเลยสักนิด แทนกำลังเก็บเงินเพื่อไปสู่ขอมาลี มาลีเป็นลูกของนางมาลา มีอาชีพปลูกข้าวขาย และก็ปลูกผักเลี้ยงไก่เพื่อเลี้ยงชีพอยู่ในที่ดินใกล้ทุ่งนา แทนจึงคาดหวังอย่างมาก ที่เมื่อแต่งงานกับมาลีแล้ว ก็จะย้ายไปอยู่กับมาลีแทน แต่พอเห็นไทยไม่มีความสุข เขาก็อดสงสารน้องไม่ได้ หากเขาย้ายไปอยู่กับมาลี ไทยก็ต้องอยู่คนเดียว คิดคิดไปแล้ว แทนก็ลำบากใจอย่างมาก พอแทนมาบอกเรื่องจะไปสู่ขอให้กับพ่อแม่ฟัง ทั้งสองมองหน้ากัน แล้วพร้อมใจถามกันว่า ลูกสาวนางมาลาใช่ไหม ครับแม่ ไม่ได้หรอก พวกนั้นเป็นคนจน ไม่คู่ควรกับพวกเรา แต่พวกเขาเป็นคนดีนะครับ แทนพยายามอธิบาย แต่คนเป็นพ่อก็รีบเอามือยกขึ้นมา คนดีกับคนจน มันไม่ได้ฟังแล้วรู้สึกดีอะไรเลย ถ้าแกอยากแต่งงาน เดี๋ยวพ่อจะหาคนอื่นมาให้ แทนรู้สึกโมโหมาก ที่เรื่องอื่นไม่สนใจ แต่พ่อเขาจะแต่งงานกับมาลี พ่อก็จะจัดการแทนแบบนี้ ผมไม่เอา ผมจะแต่งงานกับมาลีครับ แต่งแล้วก็จะไปอยู่ด้วยกัน คนอื่นผมไม่แต่งเด็ดขาด พ่อแม่โกรธมาก จึงบอกตัดขาดกับลูกชายคนกลาง งั้นก็ไปเลย ไปแล้วไปลับ อย่ากลับมาอีก แทนจึงจำต้องออกไป แม้จะเป็นห่วงน้องชายคนเล็กอย่างมากมายก็ตาม ก่อนที่เขาจะจากไป จึงพร่ำสอนน้องว่า ไทยต้องอดทน ไม่มีพี่แล้ว ไทยต้องเอาตัวรอดให้ได้ แต่ถ้าวันไหนไทยทนไม่ไหว ก็ไปหาพี่ได้เสมอนะ ครับพี่แทน ผมจะจำที่พี่สอนทุกอย่างเลยครับ แล้วทั้งสองก็กอดกัน ก่อนจะจากลาแยกย้ายไปตามทางของตน นายโทนนั้น พอขาดแทนไปคนหนึ่ง ก็ชอบรังแกเอาเปรียบไทยเป็นอย่างมาก อายุของนายโทนก็ไม่น้อยแล้วทว่าเพราะการตามใจของผู้เป็นพ่อเป็นแม่ จึงทำให้เขากลายเป็นคนเกเรเช่นนี้ เฮ้ยไอ้ไทย ช่วยเอาเสื้อผ้าพวกนี้ไปซักหน่อยสิ พรุ่งนี้มีงานวัด เขาใช้นิ้วคีบเสื้อผ้าสกปรก ส่งไปตรงหน้าของน้องชาย ไทยที่กำลังจะไปตลาด ก็มองหน้าพี่อย่างไม่ชอบใจ พี่อยู่ที่บ้านเฉยๆ พี่ก็ทำสิ ฉันต้องไปขายหมูที่ตลาด ไม่ช้านิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก พอดีมือฉันเจ็บน่ะ ก็เลยขยี้ผ้าไม่ได้ นายโทนบอกหน้าตาเฉย โกหกคำโต ไม่ได้หรอกพี่ ฉันต้องรีบไป เฮ้ย ถ้าไม่ทำฉันจะฟ้องแม่นะ ก็ฟ้องไปสิพี่ ฉันไม่อายขนาดนั้นหรอกนะ ไทยท้า รู้สึกโกรธจนหน้ามืดไปหมดแล้ว โทนไม่รอช้า รีบร้องเรียกแม่ที่กำลังปรุงอาหารในครัวทันที แม่ครับ แม่ครับ ไอ้โทนมันต่อยผม นางมาพุ่งออกมาจากห้องครัวเหมือนจุกจากขวด หน้าตาเกรี้ยวกราดเพราะมีเรื่องเป็นอย่างมาก อะไรอะไร ไหนไหน ไหนคนเกเรมันอยู่ไหน โทนรีบชี้ พร้อมเอามือกุมหน้า ไทยตกตะลึงเป็นที่สุด ที่โทนจะหน้าด้านได้ถึงเพียงนี้ ไทยครับแม่ ผมเจ็บมือ เลยขอให้ช่วยซักผ้าตัวนี้ให้หน่อย แต่มันกลับต่อยผมแทนน่ะ โอ้ย เจ็บเหลือเกิน เบ้าหน้าผมหักหรือเปล่าครับเนี่ย ไม่จริงนะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรพี่โทนเลย พี่โทนโกหกครับแม่ นางมาอยู่ตรงกลาง มองหน้าลูกชายคนโตและลูกชายคนเล็ก คิดหนักมาก คนโตก็ร้องไม่หยุด มันคงอิจฉาผมที่แม่รักผม มันก็เลยต่อยผมครับ ใช่ ผมอิจฉาพี่ แต่ผมไม่ได้ต่อยพี่เลยนะ ด้วยความรำคาญ นางมาจึงตวาดทั้งสองออกไป พอพอ พอได้แล้ว เหลือกันแค่สองคนแล้ว จะมาทะเลาะกันทำไมอีก ลึกๆแล้ว นางมาก็เชื่อไทย แต่เพราะรักโทนจึงใช้วิธีนี้แทน แม่ แม่โกรธผมเหรอ โทนว่าร้องไห้เหมือนเด็กเล็ก ทั้งที่เขาอายุ 27 เข้าให้แล้ว นางมาเห็นน้ำตาลูกชายคนโปรด ก็น่าเสียรีบปลอบทันที ไม่ได้โกรธ เอาละไทย เอาเสื้อพี่ไปช่วยซักให้หน่อยสิลูก แม่ ผมต้องรีบไปขายหมูนะ เดี๋ยวพ่อต้องโกรธผมแย่สิ เอานะ จะไปนานแค่ไหนกัน ดูเอาสิ มือพี่เจ็บอยู่ เพราะแม่ขอร้อง ทำให้ไทยจำใจเก็บผ้าไปซัก เขาอยากทำลายผ้าราคาแพงของพี่ทิ้ง แต่ก็ไม่อยากให้พ่อแม่ลำบากใจ จึงข่มอารมณ์ซักผ้าจนเสร็จ เอาไปตากเรียบร้อย ก่อนจะรีบไปตลาด ที่ไหนได้ เขาก็กลับโดนพ่อด่าแทน มาสายป่านนี้จะขายให้ผีหรือไงวะ ไทยพยายามบอกเหตุผล แต่พ่อก็ไม่ยอมฟัง ไทยเหนื่อยใจที่สุด เขาอยากหนีไปให้ไกลจากที่นี่ใจจะขาด เพียงแต่คำสอนของพี่ชายคนกลาง ก็ตอกย้ำให้เขาทนต่อไป เพราะกลัวพ่อแม่จะลำบาก หากขาดตนไปอีกคน พ่อกลับบ้านไปแล้ว ไทยจึงขายหมูเพียงคนเดียว หน้าบอกบุญไม่รับ นางแก้ว แม่ค้าขายขนมหวานในตลาด ได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็นึกเห็นใจไทย จึงเอาขนมหวานใส่ถ้วยแบ่งให้ไทยชิม เผื่อไทยจะร่าเริงขึ้น แต่ลึกๆในใจของเธอนั้น ก็แอบหลงรักไทยมานานแล้ว พี่ไทย รับไปชิมสิจ๊ะ วันนี้แก้วทำบัวลอยฟักทอง รับรองว่าอร่อยแน่นอนจ้า ขอบใจมากนะแก้ว พี่แน่ใจว่าขนมของแก้วต้องอร่อยแน่นอน ไทยรับมากินแล้วรู้สึกอารมณ์ดีขึ้น เพราะแก้วเป็นลูกสาวของอดีตแม่ค้าขนมหวานที่ชื่อกลอย แต่ตอนนี้รามือทำอย่างอื่นแทนการทำขนมหวาน แล้วให้ลูกสาวเป็นคนสานต่อร้านขนมหวานแทน พอขนมหวานที่ร้านของแก้วหมดเกลี้ยง แก้วก็จะมาช่วยไทยขายหมูจนหมดแผง ทั้งสองจึงเก็บข้าวของกลับบ้านด้วยกัน นายโทนที่ขับรถเครื่องผ่านมา เห็นแก้วเดินเคียงข้างไทย ก็อดอิจฉาไม่ได้ เพราะแก้วเป็นสาวสวยประจำหมู่บ้าน ตนเองก็กำลังจีบแก้วอยู่เหมือนกัน แต่ดูเหมือนหญิงสาวจะไม่ได้ชอบตนแต่อย่างใด เฮ้ย ไทย พ่อบอกให้แกรีบกลับบ้านนะ โทนตะโกนโกหก จอดรถอย่างวางฟอร์ม ก็กำลังจะกลับบ้านนี่ไงพี่โทน ไทยที่ยังไม่หายโกรธพี่ ก็บอกด้วยน้ำเสียงที่ฉุนจัด เขาไม่ค่อยอยากเชื่อคำพูดของพี่ชายสักเท่าไหร่นัก เพราะพี่มักจะพูดโกหกอยู่เสมอ แกก็เร่งเดินอย่าอิดออดสิ แก้วมองโทนสั่งไทยแล้วนึกโมโหแทน แล้วทำไมพี่โทนไม่อยู่ช่วยลุงบุญแทนล่ะ พี่ไทยเขาเพิ่งกลับจากการขายหมู ฉันไม่เคยเห็นพี่ช่วยพ่อแม่หยิบจับอะไรเลย พี่ไม่อายคนอื่นบ้างหรือไง แก้วปากจัดมาก เธอจะอ่อนหวานแค่เฉพาะกับคนที่ตัวเองชอบเท่านั้น ส่วนคนแบบโทน นอกจากไม่ชอบแล้ว จะด่าให้แสบซวงอีกด้วย แก้ว นี่ไอ้ไทยมันพูดอะไรเกี่ยวกับพี่ให้เธอฟังใช่ไหม เธอถึงว่าพี่เช่นนี้ สาววัย20หัวเราะจนฟันแทบร่วง โอ้ยพี่โทน ฉันมีตานะจ๊ะ ฉันมองเห็นทุกวันว่าใครคือทอง ใครคือขี้ เธอเล่นถึงขั้นขี้เสร็จ ก็รีบโกยอ้าวกลับบ้านอย่างรวดเร็ว ปล่อยให้โทนอ้าปากค้าง ต่อมาใบหน้าก็กลายเป็นแดงจัด หันไปมองไทย ไทยก็เหมือนจะกลั้นยิ้มสุดความสามารถ และก็ตามเคย เมื่อทำอะไรไม่ได้ โทนก็พูดออกมาว่า ฉันจะไปฟ้องพ่อ ตามสบายเลยนะพี่โทน ไทยบอกทิ้งท้าย ก่อนจะกลับบ้านโดยไม่ใยดีแม้แต่น้อย วันเวลาหมุนไป สองสามีภรรยาก็อายุมากขึ้นเรื่อยๆ นายบุญเริ่มทำงานไม่ไหวแล้ว แต่กำลังแรงก็มีเพียงไทย ส่วนโทนก็ยังทำตัวเกเรเกียจคร้านเช่นเดิม จนนายบุญต้องออกปากขอร้องในที่สุด โทนลูก พ่อสังขารเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะ คงจะต้องขอแรงโทนไปช่วยงานแล้วนะ หวังว่าโทนคงจะรักพ่อรักแม่เหมือนกันใช่ไหม โทนหันมามองพ่อ เหมือนกับหูฝาดได้ยินอะไรผิด นางมาจึงพูดอีกคน กล่อมให้ลูกที่หวงแหนไปช่วยงานสามีบ้าง โทนไม่ขัดข้องใช่ไหม ก็แค่ไปช่วยเล็กๆน้อยๆเองนะลูก ไม่เอาอ่ะพ่อแม่ ผมเหม็นกลิ่นคาวเลือด ผมไม่อยากให้แก้วของผมต้องรังเกียจ แม่แก้ว แม่แก้วที่ขายขนมหวานในตลาดนะหรือลูก ใช่แล้วครับ ผมชอบแก้ว พ่อแม่ไปสู่ขอแก้วให้ทีนะครับ แต่ว่าแก้วมันเป็นแค่คนขายขนมหวาน ฐานะก็ไม่ค่อยดี เอาหนูหวานใจลูกสาวท่านปลัดดีไหมโทน พ่อกับแม่จะทุ่มสุดตัวไปเลยลูก ลูกชายคนโตทำหน้าไม่พอใจใส่ ความรักมันเลือกได้ที่ไหนกันล่ะ ถ้าพ่อกับแม่ไม่ยอม ฉันก็จะหนีไปเหมือนไอ้แทนมันทำ ไปอยู่กับเมียของมันแน่ ได้ข่าวว่าเมียมันท้องแล้ว ฉันก็จะหนีไปแบบนั้นเช่นกัน พ่อแม่ใจหาย ถึงลูกชายจะเกเรมาก ก็รักมากมายเช่นกัน เอาละเอาละ ถ้าโทนอยากได้แก้วเป็นเมีย พ่อแม่ก็จะไปสู่ขอให้ ก็ดีเหมือนกัน แก้วจะได้มาช่วยงานเราอีกแรง นางมาเริ่มเห็นด้วยในที่สุด แต่แล้วเมื่อสองผัวเมียไปคุยกับนางกลอย นางกลอยก็ถามกลับไป ว่าขอลูกของตนให้กับลูกชายคนไหน ก็เจ้าโทนไง ลูกชายคนโตของเรา ว่าไงล่ะ จะยกแก้วให้โทนไหมล่ะ นางมาจีบปากถาม ทำหน้ารังเกียจที่มานั่งบนพื้นไม้เก่า โดยไม่มีเสื่อคุณภาพดีมาปูต้อนรับเช่นนี้ แต่เพราะลูกชายอยากได้ จึงจำต้องนั่งสู่ขออย่างช่วยไม่ได้ ที่ไหนได้ นางกลอยกลับปฏิเสธ นึกว่าจะขอให้เจ้าไทย ถ้าเจ้าโทนฉันไม่ให้หรอกนะ สองผัวเมียหันมาจ้องหน้ากัน แล้วรีบถามกลับไป ทำไมล่ะ ทำไมถึงไม่เอาเจ้าโทน ใครมันจะไปเอาคนขี้เกียจแบบนั้นมาเป็นภาระกันล่ะ พี่บุญ พี่มา ฉันไม่เอาหรอกนะ ถ้าเจ้าไทยก็ว่าไปอย่าง ขยันขันแข็งและมีน้ำใจดี สุดท้าย นางมากับนายบุญก็ต้องกลับบ้านด้วยความโมโห แทนที่จะคิดได้ว่าคนเขาพูดถึงขนาดนี้แล้ว ก็ควรจะสั่งสอนลูกเสียใหม่ แต่เปล่าเลย กลับมานินทากันที่บ้านแทน เจ้าโทนเราก็เลี้ยงดูมาอย่างดี มีหน้ามาบอกว่าไม่เอา โคตรจะโง่เลย ส่วนเจ้าไทย เราใช้งานมันจนคุ้มค่า ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว หน้าตาเจ้าโทนก็ดีกว่า เฮ้อ โทนเห็นพ่อกับแม่กลับบ้านแล้ว จึงรีบถามโดยเร็ว ว่าไงล่ะจ๊ะพ่อแม่ น้ากลอยเขาว่าไงบ้าง พ่อแม่ทำหน้ากระอักกระอ่วนใจ นางมารีบปลอบลูก เขาอยากได้เจ้าไทยเป็นเขยน่ะ ช่างมีตาหามีแววไม่ เอาหน้าลูกโทนของแม่ แม่จะหาหญิงอื่นที่งามกว่านี้นะลูก ผมบอกแล้วผมอยากได้แก้ว ถ้าเขาไม่ยกให้ผมจะไปฉุด ว่าแล้วก็พรวดลงจากเรือนสตาร์ทรถเครื่องจนดังไป8บ้านสองผัวเมียแทบจะกอดกันกลมด้วยเกรงลูกชายจะทำอะไรที่ร้ายแรงขึ้นมาส่วนไทยเมื่อกลับจากตลาดก็รีบบอกกับพ่อแม่ไปว่า พ่อจ๊ะแม่จ๊ะ น้ากลอยเขาจะยกแก้วให้ฉันจ้ะ หากพ่อกับแม่ไปสู่ขอพ่อแม่ช่วยไปขอให้ฉันหน่อยเถอะนะ จะไปขอได้กันยังไงเล่าไทย แก้วน่ะพี่โทนเขาอยากได้นะจะไปแย่งของพี่เขาได้ยังไงกัน นางมาโต้กลับไปเสียงหงุดหงิดเพราะป่านนี้แล้วโทนก็ยังไม่กลับมาเลยกลัวจะไปทำรถล้มแล้วบาดเจ็บอย่างมากไทยน้อยอกน้อยใจพ่อกับแม่มากจึงนำเรื่องนี้ไปบอกกับพี่ตอนนี้ชีวิตของพี่ชายถือว่าดีกว่าแต่ก่อนมากเพราะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีกว่าไทยและอีกไม่ช้ามาลีก็จะคลอดลูกให้กับแทนแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะไทยเรื่องสู่ขอพี่กับมาลีจะไปสู่ขอให้เองค่าสินสอดพี่ก็จะหามาให้พ่อแต่งงานแล้วไทยก็ไปอยู่กับแก้วแล้วนะกลอยเสียนะ พี่ชายแนะนำน้องที่ดูทุกข์ตรมเหลือเกิน แต่พี่แทนแล้วพ่อกับแม่ล่ะพวกท่านก็ต้องขาดคนช่วยงานนะสิพวกคนงานเขาไว้ใจมากก็ไม่ได้เดี๋ยวจะหมดตัวเอา ถึงตอนนี้แม้พ่อแม่จะลำเอียงขนาดนี้ไทยก็ยังเป็นห่วงพวกท่านไม่เคยเปลี่ยนแทนดีใจที่น้องกตัญญูแต่เขาก็อยากสั่งสอนพ่อแม่ด้วยเช่นกัน ให้พวกท่านคิดได้บ้างไงว่าหากยังทำตัวลำเอียงแบบนั้นต่อไป ผลเสียก็จะตกที่พวกท่านเอง ไทยได้ยินเช่นนั้นก็เห็นด้วยกับแทนจึงตอบตกลงในที่สุด ถึงเวลาแล้วที่พ่อกับแม่ควรจะมีบทเรียนให้คิดได้เสียที เพียงแค่4 เดือนที่ไทยแต่งงานกับแก้วแล้วย้ายไปอยู่ด้วยกันขายขนมหวานด้วยกันโดยไม่ได้กลับมาหาพ่อกับแม่อีกบ้านช่องของนายบุญกับนางมาไม่ต่างอะไรไปจากเรือนร้างเพราะนางมาต้องละจากงานบ้านเพื่อไปช่วยสามีที่โรงเชือดแทนเคยขอให้โทนไปช่วยบ้างโทนก็ไปช่วยแค่ 2-3 ชั่วโมงก่อนจะหายไปพร้อมกับเงินในกล่องพลาสติก หลังจากวันนั้นทั้งสองก็ไม่เคยไหว้วานให้โทนไปช่วยขายหมูที่ตลาดอีกเลยจึงพากันออกมาขายเองเพราะยามขายไม่สามารถไว้ใจใครได้ ไทยกับแก้วมองภาพนั้นด้วยความเห็นอกเห็นใจ พ่อแม่ก็อายุไม่น้อยแล้วแต่ก็ต้องมาทำงานหลังขดหลังแข็งเช่นนี้พี่ชายคนโตก็ไม่เคยใยดีอะไรเลยมาขอเงินเสร็จแล้วก็ซิ่งรถไปตามเรื่องตามราวของตน วันหนึ่งแผงหมูเงียบเหงาไร้เงาสองตายายถึง3 วันเต็มไทยอดทนต่อไปไม่ไหวแล้วจึงจับมือเมียไปยังบ้านเกิดของตนก่อนจะถอนหายใจออกมาด้วยความสังเวชอย่างแรง นายบุญล้มป่วยจนลุกไม่ไหวนางมาจึงต้องคอยดูแลสามีแทนโรงเชือดก็ทำเฉพาะให้ลูกค้าที่สั่งกำลังคนไม่สำคัญเท่าความซื่อสัตย์ทั้งสองต้องการคนซื่อสัตย์มาช่วยทำบัญชีแต่ตอนนี้ไม่มีวี่แววเลย พ่อจ๊ะพ่อเป็นอย่างไรบ้าง นายบุญแม้จะเคืองที่ไทยหนีไปอยู่กับแก้วก็อดน้ำตาไหลไม่ได้ที่ลูกชายยอมกลับมาเยี่ยมส่วนนางมาก็ถึงกลับมากอดลูก ไทยตอนนี้พ่อกับแม่ไม่เหลือใครแล้วล่ะลูกเอ้ย อ้าวแล้วพี่โทนล่ะครับ พี่เองมันผลักพ่อจนล้มป่วยไม่ยอมกลับมา3 วันแล้ว ป่านนี้จะไปสร้างความเดือดร้อนที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ ไทยกับแก้วจึงรับรู้ว่าโทนมาขอเงินจากพ่อพอพ่อไม่ให้จึงผลักพ่อด้วยความโมโหจากนั้นก็ขี่รถออกไป3 วันแล้วที่ไม่กลับบ้าน ไม่ต้องห่วงนะครับผมจะดูแลเรื่องนี้เอง แก้วจึงเริ่มทำความสะอาดบ้านหุงข้าวอย่างว่องไว ไม่ช้าบ้านที่สะอาดเอี่ยมก็กลับมาและกลิ่นข้าวกับเมนูหลายอย่างก็แข่งกันส่งกลิ่นหอมให้คนในบ้านน้ำลายสอ นางมาถึงกับอุทานว่า ช่างเก่งอะไรอย่างนี้นะลูกสาวแม่กลอย จากที่รังเกียจก็กลายเป็นชื่นชมอยากให้มาอยู่ด้วยกันบัดนี้นางมารับรู้แล้วว่าการเลี้ยงลูกแบบตามใจมันทำให้ทุกข์ขนาดไหนโชคดีที่ไทยไม่คิดแค้นแล้วยังช่วยตามหาโทนอีกด้วยผลปรากฏว่าโทนถูกตำรวจจับขังเพราะร่วมมือกับเพื่อนไปขโมยวัวชาวบ้านละแวกใกล้เคียงนั่นเอง ผมว่าปล่อยให้ห้องขังช่วยสอนพี่โทนดีกว่านะครับ หากเราไปประกันตัวพี่โทนก็ต้องกลับมาเกเรอีกแน่ๆครั้งนี้พ่อกับแม่ของเขาต่างก็เห็นดีด้วยเพราะพวกตนรู้แล้วว่าไม่สามารถสอนให้ลูกเป็นคนดีได้ด้วยตัวเองบางทีให้คุกให้ตารางช่วยขัดเกลาแทนก็คงจะดีกว่า เอาแบบนี้ก็ได้ไทยพ่อก็อยากให้พี่เองเป็นผู้เป็นคนซะบ้างไม่อย่างนั้นคนอื่นจะเดือดร้อนมากกว่านี้แน่นอน ไทยภูมิใจเป็นครั้งแรกที่พ่อยอมฟังตนส่วนแม่ก็พยักหน้าเห็นด้วยตลอดเวลาแค่นี้ไทยก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วละ แทนพี่ชายคนกลางกลับมาบ้านและก็พามาลีกับลูกน้อยกลับมาด้วยครอบครัวกลับมามีความสุขอีกครั้ง หลานของย่าน่ารักน่าชังเสียจริง แม่แก้วก็รีบๆท้องซะนะบ้านนี้จะได้ไม่เงียบเหงา จ้ะแม่ แก้วตอบพร้อมยิ้มหวาน แล้วหันไปเลิกคิ้วใส่ไทยผู้เป็นสามี ไทยหัวเราะน้อยๆ รู้สึกมีความสุขและโล่งอกอย่างที่สุด นางมากลายเป็นย่าที่หลงหลานเป็นอย่างมาก ชีวิตที่แท้จริงก็ไม่ได้ต้องการอะไรมาก ยามแก่เฒ่าก็อยากให้ลูกหลานอยู่ใกล้ๆ โชคดีที่สองผัวเมียไม่อคติจนสายเกินไป ไม่อย่างนั้นชีวิตของทั้งสองก็คงจะอยู่ตามลำพังอย่างโดดเดี่ยวแน่แท้ ครอบครัวใหญ่ช่วยกันทำมาหากินที่สุจริต แทนชวนพ่อกับแม่เลิกขายหมูเพื่อต่อชีวิตสัตว์ แล้วหันไปเปิดโรงสีแทน ซึ่งนางมากับนายบุญก็ไม่ได้ขัดข้องอะไร 5 เดือนต่อมา นายโทนก็กลับมาบ้าน เขากลายเป็นอีกคนที่ปรับปรุงตัวเองได้ ในคุกได้สอนให้เขาทำงานหลายอย่าง เขาจึงตั้งใจที่จะประกอบอาชีพที่เรียนมาจากข้างใน แต่ก่อนอื่น เขาต้องไปกราบขอขมาพ่อกับแม่เสียก่อน พ่อครับ แม่ครับ ผมขอโทษนะครับ ไม่มีอะไรอีกแล้ว ที่จะทำให้สองผัวเมียมีความสุขไปมากกว่านี้ วันที่วาดฝันก็คือลูกชายสำนึกผิดได้ และมันก็ได้มาถึงแล้ว จึงพากันกอดกันกลม กลับมาอยู่ด้วยกันเถิดนะโทน อะไรที่ไม่ดีก็โยนมันทิ้งข้างหลัง เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ก็ถือว่าดีแล้วลูกเอ้ย จากโทนที่สร้างความน่ารำคาญให้กับเพื่อนบ้าน กลายเป็นโทนที่เรียบร้อยและขยันขันแข็ง หนักเอาเบาสู้ ไม่ช้าไม่นาน สาวๆต่างก็พูดต่อๆกันว่า บ้านนั้นยังเหลือหนุ่มหล่อที่แสนดีอีกคนว่างอยู่ ทำเอาโทนดีใจเป็นอย่างมาก ที่ตนก็สามารถเป็นคนดีได้เหมือนกัน ครอบครัวของนางมากับนายบุญ จึงมีความสุขมากมายนับแต่นั้นมา และสองผัวเมียก็ไม่เคยลำเอียงต่อลูกหลานคนไหนอีกเลย
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพาเพลินด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังค่ะ